ครับ คลิปนี้เราจะมาดูการปลด Gmail ของมือถือ Huawei Y6s กันนะครับ ตัวนี้ Huawei Y6s 2019 นะ อาการก็คือเจ้าของเครื่องจำรหัสไม่ได้นะครับ แล้วสั่งคืนค่าโรงงานนะครับ ด้วยการ wipe Data พอคืนค่าโรงงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ รหัสหน้าจอหายไปนะ แต่ว่ามันมาติด Gmail ครับทีนี้นะครับ ซึ่งติด Gmail เนี่ยนะครับ ถ้าเรามีรหัสเราก็สามารถกดข้ามได้นะ แต่เผอิญว่าจำรหัสไม่ได้เห็นไหมนะครับ มันก็ไปต่อไม่ได้อีก ทีนี้เขาให้เราสามารถกดข้ามด้วยการใส่ Gmail นะครับ หรืออีเมลเดิมนะครับ แต่ปรากฏว่าเจ้าของเครื่องก็จำเมลไม่ได้อีก เพราะว่าร้านเขาใส่มาให้นะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะมาดูการปลดนะครับ ปลดยังไง รุ่นนี้การปลดถ้าบอกว่ายากก็ไม่ยาก แต่ถ้าบอกว่าง่ายก็ไม่ง่ายนะ เพราะว่าอะไรรุ่นนี้จะต้องทำการใช้โปรแกรมช่วยนะครับ ถ้ามีพื้นฐานด้านคอมนะครับ หรือเคยแกะพวกมือถือออกมาเนี่ยนะครับ เราก็สามารถทำได้ง่ายๆ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเค ขั้นแรกเลยก็ทำการปิดเครื่องนะครับ ถอดถาดซิมออกนะครับ ทำการแกะฝาหลังออก ตัวนี้เอาซิมออกก่อนนะครับ โอเค ตัวนี้มีสแกนลายนิ้วมือนะครับ ระวังสายสแกนลายนิ้วมือขาด ใช้เล็บเลาะเลยครับ นี่พอดีมือไปโดนปุ่มเครื่องติดขึ้นมาเอง ตัวนี้เดี๋ยวเราแกะฝาหลังเสร็จก็ถอดสายแพรแบตออกก็ได้เลยนะครับ ไม่เป็นไร ตัวนี้มีตัวครอบที่สายแพรนะ เป็นตัวยาวเลยนะครับ น็อต3ตัวด้วยกัน ตัวนี้ในการปลดนะครับ ถ้าไม่เอาสายแพรสแกนลายนิ้วมือออกก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะทำยากนะ ผมก็เลยจะเอาฝาหลังออกก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาทำมันต้องจิ้ม test point นะครับ โดยใช้อุปกรณ์แหนบนะ มาจิ้มบริเวณจุดให้มันลงกาวเพื่อมันจะได้เจอกับคอมนะครับ ตัวนี้รอสักครู่นะครับ ตัวนี้ออกมาแล้ว หลังจากเราถอดตะครอบก็ถอดสายแพรสแกนลายนิ้วมือได้ครับเนี่ย งัดขึ้นแบบนี้ ออกละ ถอดสายแพรแบตครับ แล้วใส่ไว้เหมือนเดิม เพื่อปิดเครื่องนะที่ถอดเนี่ย โอเค ทีนี้เราจะไปดูโปรแกรมที่ใช้ในการปลดครับ ทีนี้โปรแกรมที่ใช้ปลดเนี่ย เดี๋ยวผมจะวางไว้ใต้คลิปเนาะนะครับ ท่านไหนอยากเอาไปใช้ในการปลดก็สามารถโหลดได้ใต้คลิปนะ โหลดมาให้แตกไฟล์ก่อนนะครับ นี่เสร็จแล้วเราจะเจอโปรแกรม SP Flash Tool นะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลย เนี่ยหน้าตาโปรแกรมจะเป็นแบบนี้ ทีนี้มันจะต้องดึงไฟล์เข้าทั้ง 3 ช่องนะครับ ช่องข้างบนเนี่ยเห็นไหมนะครับ ให้ดูตามคลิปเลยนะครับ เวลาดึงนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการดึงไฟล์ช่องที่ 1 ก่อนนะครับ เข้าไปโฟลเดอร์ข้างบนเนาะ เวลาเราเปิดโฟลเดอร์เข้าไปมันจะมี 2 โฟลเดอร์ใช่ไหมโฟลเดอร์ข้างบนเนี่ยเป็นไฟล์นะครับ ให้เลือกตัวแรกก่อน โอเค ต่อมาช่องที่ 2 ครับ ช่องที่ 2 ก็จะโผล่ขึ้นมาให้เราเลือกครับ ก็เลือกตัวบนอีกเหมือนเดิม เพราะว่ามันไฟล์คนละตัวนะ ต่อมาช่องสุดท้ายครับ ตัวนี้เราต้องหาโฟลเดอร์ที่เป็นเก็บไฟล์นะครับ นี่ตัวนี้ก็เลือกตัวบนเหมือนกันนะครับ ดูดีๆนะ เพราะว่ามันจะชื่อเหมือนกันนะครับ ข้างล่างจะต่างกันนิดหน่อย เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากดึงไฟล์เสร็จให้เรากดไปที่คำว่า format นะครับ ข้างบน เราจะต้องไปทำการใส่ค่าตัวเลขบริเวณตรงนี้ครับ มันจะเป็นแมนนวลนะครับ ทีนี้ในโปรแกรมนะครับ มันจะมีค่ามาให้นะครับ เราก็เอาค่าตัวนี้มาใส่ นี่มันจะมี 2 ช่องใช่ไหมนะครับ เอาตัวบนมาใส่ตัวบน เดี๋ยวทำดูที่ผมทำกันแล้วกันนะครับ ครับ คลิกขวา copy นะครับ ตัวบนก็ใส่ช่องบนตัวนี้ ส่วนตัวล่างก็ใส่ช่องล่างนะครับ หลังจากเราใส่เสร็จกดรูปตัวนี้รูป start นะครับ เสร็จเรียบร้อยหลังจากกด start ปุ๊บนะครับ ตอนนี้มือถือยังไม่ได้เสียบสายนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเสียบสายแล้วก็ทำการปลดครับ ให้เอาสายชาร์จเสียบเข้าที่มือถือนะครับ ส่วน USB ที่คอมเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้ต้องเสียบนะ อันนี้เสียบที่มือถือก่อนนะครับ เสียบที่มือถือเสร็จเรียบร้อยนะ ตัวนี้เสียบเฉพาะมือถือนะ คอมยังไม่ได้เสียบนะครับ นี่คอมยังว่างอยู่เลย เสร็จแล้วให้เราเอาแหนบนะครับ หรืออุปกรณ์มาจิ้ม test point ก่อน พอจิ้มเสร็จแล้วค่อยเสียบสาย USB เข้าที่คอมนะครับ พอมันเจอปุ๊บมันจะวิ่งเลย เนี่ยครับ จุดที่เราจะทำการจิ้มนะครับ จุดเล็กๆด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงกาวเนาะ เนี่ยครับจุดนี้ โอเค พอเราจิ้มเสร็จเรียบร้อยก็เสียบสาย USB ครับ เนี่ย พอเสียบปุ๊บมันจะวิ่งเลย พอวิ่งเสร็จปุ๊บมันจะเสร็จเรียบร้อยก็จะขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้ อันนี้เสร็จแล้วนะครับนี่ นะ จะว่ายากก็ไม่ยากนะครับ จะว่าง่ายก็ไม่ง่าย เพราะว่ามันต้องแกะเครื่องทำ ต้องใช้โปรแกรมคอม มันไม่สามารถปลดมือได้นะครับรุ่นนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ถอดสายแพแบตออก แล้วก็ใส่ใหม่เข้าไป เพื่อทำการปิดเครื่องแล้วก็รีเซ็ตใหม่ ก็ดูสายให้มันแน่นนะ จากนั้นเราก็ทำการประกอบฝาหลังคืนครับ หลังจากประกอบคืนเสร็จเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่ากันว่ามันจะยังติด Gmail ไหม คลิปนี้ดูให้จบนะครับ ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ความรู้ดีๆหามาให้เรื่อยๆนะครับ บางทีนี่ดูทุกคลิปนี่ท่านเป็นช่างได้เลยนะครับ ทั้งการซ่อมโทรศัพท์ ซ่อมโน้ตบุ๊ก ซ่อมมือถือ ซ่อมแท็บเล็ต ซ่อม iPad นะครับ แล้วก็แม้กระทั่งรถยนต์ก็มีนะครับ หลายคลิปเลยนะครับ ตัวไหนที่เป็นความรู้ครับ ผมจะหามาลงให้ดูนะครับ ที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันเราเนาะนะครับ ถึงแม้ว่ามือถือรุ่นนี้อาจจะไม่ตรงกับของเรานะครับ แต่อย่างน้อยเราก็ได้รับความรู้นะครับ เป็นแนวทาง โอเคครับ หลังจากใส่ฝาหลังเสร็จเรียบร้อย ทีนี้ใส่ถาดซิมแล้วก็ลองเปิดดู โอเค เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเซตค่าครับ ทีนี้มันจะยังติดไหม เขาเลือกเป็นไทยนะครับ ภูมิภาคก็ต้องเลือกเป็นไทยนะ ไม่งั้นเวลาไม่ตรงนะครับ ตัวไหนเรากดข้ามได้กดข้ามไปก่อนนะครับ ตอนนี้มันถามว่าคืนค่าโรงงาน คืนค่ามือถือไหม ที่จะเอาข้อมูลจากเครื่องอื่นมาใส่ อันนี้ข้ามไปก่อนนะครับ ตัวนี้ก็กดข้ามไป ตอนแรกมันจะกดข้ามไม่ได้นะครับ เนี่ย ตอนนี้มันสามารถกดข้ามได้หมดเลยเห็นไหมนะครับ หลังจากที่เราทำการแก้ตรงนี้ โอเค ตอนนี้ก็กดเซตค่าไปเรื่อยๆครับ เนี่ย เสร็จเรียบร้อย เห็นไหม ตอนนี้ขึ้นแล้ว น่าใช้งานได้ปกติ โอเคครับ ก็เอามาฝากกันเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเนาะ สำหรับท่านไหนที่ใช้มือถือหัวเว่ยนะครับ ก็ดูวิธีนี้เป็นแนวทางในการแก้ปัญหานะครับ ถ้าแก้ไม่เป็นก็ส่งมาปลดได้นะครับ ในราคากันเองนะครับ เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ Facebook ไว้ข้างล่างให้นะครับ เผื่อท่านจะได้ทักสอบถามเนาะ โอเคครับ ขอบคุณครับ